แล้วพี่ก็ให้กุญแจดอกสุดท้ายกับพวกเราเลยนะ
เออ
ขอบคุณมากครับ
มันเป็นสิ่งที่เติมเต็มความตั้งใจ เราอยากให้ผู้คนได้ปลดล็อกสิ่งเหล่านี้ที่เขาถูกกักขังมานาน แล้วมันก็จะเฉิดฉายออกมาในแบบ เหมือน เราสองคนน่ะ เราอยากเห็นภาพนี้ที่แบบ มีคนที่เห็นคุณค่าความสวยกับคนที่ตัวเองเป็นโดยที่ไม่ต้องพยายามที่จะต้องได้รับการยอมรับจากใครอีกต่อไป อยากสร้างสังคมแบบนี้ที่มัน ไม่ต้องพยายาม แต่ฉันสวยแบบที่ฉันเป็น ฉันเป็นความสวย ฉันไม่ได้พยายามที่จะสวย แต่ฉันเป็นมัน เราทุกคนเป็นมัน